อีกครั้งหนึ่งก่อนจะไป เมื่อปีที่แล้ว ลุงมายืนตรงนี้ ใครจำได้บ้างเมื่อปีที่แล้วยกมือขึ้น ลุงหงอกมายืนตรงนี้เมื่อปีที่แล้ว ยังจำได้อยู่เนาะ โอ้โห โอ้โหจริงเหรอ จริงเหรอ อ้าวมีใครจะบอกได้ว่า เมื่อปีที่แล้วป.5 มีอะไรที่มันฝังใจ ระหว่าง นักเรียนเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ฝังใจเจอลุงหงอกทีขอต่อยทีวะ เจอลุงหงอกทีขอต่อยที มีใครมีความรู้สึกนี้ยกมือขึ้น เจอลุงหงอกขอต่อยที มีไหมครับ ถ้างั้น เจอลุงหงอกแล้วจะทำอะไรกับลุงหงอกคนนั้น ฮะ ยกมือ เอาสักหนึ่งคน มาทั้งหมดไม่ได้ เจอลุงหงอกจะจังจังทีจะทำอะไรกับลุงหงอก ใครยกมือขึ้นโอเคยกแรงที่สุดมาครับ ยกสุดขั้วเลย เจอลุงหงอกซัดเต็มๆเลยเชิญครับ อ้าวเจอตัวเป็นแล้วครับ
จะต้องออกสวัสดีค่ะ หงา
เจอตัวเป็นแล้วทีนี้ ทำไง
สวัสดี
สวัสดีอย่างเดียว โอ้ ใครเห็นต่างไปกว่านี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเพิ่งไป